สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำปกเพจ Facebook นะคะของปี 2021 นี้นะคะ ซึ่งเขาได้มีการปรับขนาดใหม่นะคะ เราสามารถหาดูได้จากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ไปยืมเทมเพลตของ Content Shifu นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำปกเพจ Facebook โดยการใช้แอป ibispaint กันนะคะ อย่างง่ายเลยก็มาเริ่มที่กดเครื่องหมายบวกข้างบนนะคะ เราก็ ปรับขนาดตามนี้เลยนะคะ ก็คือ 820 คูณ 312 นะคะ จากนั้นก็กดโอเคเข้าไปนะคะ เราก็จะได้ ขนาดของปก Facebook ออกมาแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นปกเพจนะ โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ ดึงรูปภาพที่เป็นแม่แบบขึ้นมาซะก่อนนะคะ ตัวนี้นะ จากนั้นเราก็มาปรับขนาดตามที่เรากำหนดไว้นะคะ เมื่อกี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นภาพรวมของทั้ง อยู่ใน ดูในคอมพิวเตอร์แล้วก็ดูใน โทรศัพท์ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็กดถูกเข้าไปนะคะ ตรงที่มันเป็นมุมมองของสีน้ำเงินเนี่ยก็คือมองดูจาก คอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนสีม่วงๆเนี่ยก็คือเวลาเรามองดูจากโทรศัพท์นะคะ เวลาลูกค้ามองเนี่ยมันก็จะมี2แบบนะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็ สามารถเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็ปรับความโปร่งใสของมันนะคะ เอาไว้เช็คว่าเวลาเราทำงานเนี่ย มันเกินพื้นที่ตรงที่มันเป็นโทรศัพท์มองเห็นได้ไหมนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ปิดไปนะคะ ก็กดบวกเพิ่ม layer เข้ามานะคะ แล้วก็เราก็มาทำพื้นหลังตามปกติเลยนะคะ ก็มากดที่ถังสีนะคะ แล้วก็มาเลือกสีที่เราจะทำเป็นพื้นนะคะ จากนั้นก็กดเทสีเข้าไป นะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำเป็น พื้นหลังลายตารางนะคะ อย่างง่ายนะ ก็กดเพิ่ม layer เข้าไป แล้วก็มากดเพิ่มฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็เลือกกรอบ แล้วก็มาเลือกที่ตารางนะ เราก็จะได้พื้นหลังลายตารางขึ้นมานะคะ โอเค ทีนี้เราก็มากดบวกเพิ่ม layer เข้าไปนะคะ เราจะดึงภาพของสินค้าที่เราขายนะคะเข้ามานะ ก็กดบวก แล้วก็ กดบวกเพิ่ม layer แล้วก็กดรูปกล้องนะคะ เราก็ไปเลือกสินค้าของเราเข้ามานะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็กดบวกเพิ่ม layer เข้าไปนะคะ ให้เลื่อนมาอยู่ข้างล่างรูปนะ แล้วก็มาเลือกที่แปรงสี แล้วก็เดี๋ยวเอาสีที่มันชัดๆนะคะ เราก็มาเลือกที่เครื่องมือนิ้วชี้ด้านบนนะคะ แล้วก็มาเลือกอุปกรณ์การวาดเป็นวงกลม แล้วก็ปรับตรงพื้นรูปตัวนี้ด้วยนะคะ เติมสีปัจจุบันก็ได้หรือว่าสีใหม่ก็ได้ เดี๋ยวรูปมันก็ทับไปเองนะคะ จากนั้นเราก็มาวาดวงกลมนะคะ วงกลมเนี่ย เราสามารถปรับขนาดได้นะ แล้วก็เลื่อนมาสักหน่อยนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็มากดที่ layer ที่เป็นรูปภาพเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดการตัดออก รูปมันก็จะเข้าไปอยู่ในวงกลมที่เราวาดไว้ เราก็สามารถปรับได้ขยับได้นะคะ โอเค เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเราก็เอามารวม layer กันก็ได้นะคะ ก็มากดที่รวม layer ตรงที่มันอยู่ข้างบนของถังขยะนะ กดเข้าไป เนี่ยมันก็จะสามารถปรับได้นะคะ เราลองมาเช็คดู เราก็มาเปิดตาตรงที่มันเป็น template ดูนะคะ เดี๋ยวเลื่อนลงมา เลื่อนขึ้นไปอยู่ให้มันเหนือพื้นหลังของเรานะ มันจะได้มองเห็นนะคะ สังเกตดูเราก็สามารถ ให้เป็นเลือกที่ layer ที่เป็นรูปภาพเมื่อกี้นะคะ ก็ สามารถมาปรับได้ไม่ให้มันเกินมุมมองในการมองของโทรศัพท์นะคะ นี่เห็นไหมสีม่วงๆจางๆเนี่ย ก็คือบริเวณที่โทรศัพท์จะมองเห็นนะคะ ให้เราทำตรงกลางนะ โอเค จากนั้นเราก็ปิดมุมมองไปนะคะ เราอาจจะเพิ่มรูปขึ้นมาอีกสักรูปหนึ่งก็ได้นะคะ ก็กดบวก layer เข้าไป แล้วก็ดึงรูปภาพสินค้าเราเข้ามาเพิ่มอีกสักรูปหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ กดบวกเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็เลือก layer ให้มาอยู่ด้านล่างของรูปนะ จากนั้นนะคะก็ไปที่เครื่องมือ นิ้วชี้ข้างบนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การวาดนะ แล้วเราก็วาดวงกลมเข้าไป อาจจะเอาวงเล็กกว่าอันเดิมนะ จากนั้นนะคะเราก็มากดที่รูปภาพนะคะ แล้วก็การตัดออกนะคะ ซึ่ง layer เนี่ยจะต้องอยู่ติดกันนะคะ ถึงจะทำได้นะ เราก็มาปรับขนาด ปรับ รูปภาพให้ได้ นะคะ โอเค ถ้าได้แล้วเราก็กดรวม layer เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปรับขนาดเลื่อนลงมาได้นะคะ เราอาจจะใส่เงาหรือว่าใส่เส้นขอบของรูปภาพตัวนี้ก็ได้นะคะ โอเค เราก็มาลองเช็คดู นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สองรูปนี้นะ โอเค ทีนี้เราอาจจะ เพิ่ม รูปภาพของเราเข้าไปก็ได้นะคะ ก็กดเพิ่มรูปภาพเข้าไปตามปกติเลยนะคะ ทีนี้เรามาลองเช็คดูก็มาเปิดตรงที่มันเป็น แม่แบบนะคะนะ เราก็มาเช็คดูว่ามันเกินบริเวณของ โทรศัพท์ที่จะสามารถมองเห็นได้ไหมนะคะ ก็เผื่อๆไว้ด้วยนิดนึงนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเราไปชิดขอบสุดเลยเนี่ย มันจะมองไม่เห็นในโทรศัพท์นะคะ มันจะมองเห็นแค่ใน คอมพิวเตอร์นะ นี่นะคะ โอเค เราก็ได้รูปมาแล้วนะคะ เราอาจจะใส่เป็น ขอบเส้นขอบของรูปก็ได้นะคะ ก็มากดเพิ่ม layer ให้ layer อยู่ข้างล่างรูปนะคะ แล้วก็มากดฟิลเตอร์ เราก็มาเลือกรูปแบบ อาจจะเลือกเป็นเส้นขอบด้านนอกแบบนี้นะคะ ก็กดเลือกสีได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันเลอะไปแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ยางลบ ลบได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราตัดรูปเนี่ยมันอาจจะ ไม่เนียนเท่าไหร่นะคะ โอเค เราก็สามารถเก็บรายละเอียดได้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ลองปิดตาแม่แบบดู นี่มันก็จะได้แบบนี้ เราอาจจะเลื่อนรูปลงมาก็ได้ รวมรูปกับเงาให้มันเป็น layer เดียวกันนะคะ ก็เลื่อนลงมา เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาใส่ชื่อร้านค้าของเรานะคะ เราก็กดบวกเพิ่ม layer เข้าไป จากนั้นก็มาที่อักขระนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อร้านของเราเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์เป็นพิชชาช็อปนะคะ ส่วนตัวหนังสือตัวฟอนต์เนี่ยเราก็สามารถ เปลี่ยนได้นะ อาจจะเป็นตัวที่มัน เป็นทางการนิดนึงหรือว่าแล้วแต่เรานะคะ อาจจะเป็นแบบตัวอักษรที่มันตวัดก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปรับขนาด อย่าลืมไปดูด้วยนะคะว่ามันเกินบริเวณของโทรศัพท์ไหมนะคะ ก็ปรับ สีปรับรูปแบบได้นะคะ นี่ประมาณนี้นะ ลองมาเช็คดูนะคะว่ามัน เกินมาไหมนะคะ เราก็สามารถปรับได้นะ ถ้ามันยังไม่เกินเราอาจจะเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้น นี่จะประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราอาจจะเพิ่มช่องทางการติดต่อด้วยก็ได้นะ อย่างเช่นพวก Line พวก Facebook อะไรแบบนี้นะคะ เราก็กดเพิ่ม layer แล้วก็ไปดึงไอคอนเข้ามานะคะ ไอคอนพวกนี้ก็คือเป็นไอคอนที่เป็น PNG นะคะ ที่เราตัดไว้แล้วนะ ก็ดึงเข้ามานะคะ อาจจะมาใส่ตรงช่องบริเวณนี้ก็ได้นะคะ เราก็ปรับรูปเลื่อนรูปออกมานะคะ ประมาณนี้นะ ก็เราอยากให้ลูกค้าติดต่อเราช่องทางไหนเราก็ ดึงไอคอนเข้ามานะคะ แล้วก็ ดึงเข้ามาเพิ่มก็ได้ เช่น Line Facebook แบบนี้นะคะ ก็ดึงเข้ามา ขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าจะ ให้ลูกค้าติดต่อทางไหนบ้าง อาจจะเพิ่มเป็นโทรศัพท์ด้วยก็ไปหาโหลด ไอคอนที่มันเป็นรูปโทรศัพท์เข้ามานะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะ ตัวอักษร โอเคนะคะ ทีนี้เราจะ เพิ่ม ช่องทางการติดต่อเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เราอาจจะปรับตัวหนังสือให้มันอ่านง่ายก็ได้นะคะ เวลาลูกค้ามองนะคะ นี่ อาจจะไม่ต้องใส่เงาก็ได้ นะคะ ก็ปรับขนาด ก็ใส่ประมาณนี้นะ ก็พิมพ์ให้ครบเลยนะคะ ลายแบบนี้นะคะ นะก็พิมพ์เข้าไปเลย เราก็จัดตำแหน่งปรับขนาดได้นะคะ แล้วก็ Facebook ของเรานะคะ ก็จะเป็น พิชชาช็อปนะ สินค้าอย่างอื่นก็สามารถปรับได้นะคะ ก็คืออาจจะเอาเป็นรูปภาพของสินค้าของเราที่ถ่ายเองหรือว่าจาก แม่ทีมก็ได้นะคะ เอามาปรับใช้นะ โอเค ทีนี้นะคะ เราอาจจะเพิ่ม ลูกเล่นเข้าไปอีกก็ได้นะ เราอาจจะเพิ่มเป็น ตัวเงาตัวแสงอะไรก็เพิ่มเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเพิ่มตัวนี้เข้าไป อาจจะไปไว้ข้างหลังก็ได้นะคะ เราก็เลื่อนลงมาไว้ข้างล่าง ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ ปกเพจออกมาสำหรับรูปเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเงาเพิ่มแสงหรือว่าเพิ่มเส้นขอบก็ได้นะคะเราลองมาเช็คดูความเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มุมมองของโทรศัพท์เนี่ยก็จะไม่เกินนะคะ ก็สามารถมองได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ ในคอมพิวเตอร์นะคะ ประมาณนี้นะ โอเคนะคะ จากนั้นเราก็ปิดตาตัวนี้ไปนะคะ วิธีการเซฟนะคะ ก็เหมือนการเซฟรูปภาพทั่วไปก็มากดที่ตรงลูกศรทางซ้ายนะคะ ก็ กดเป็นบันทึกเป็น PNG นะคะ เราก็จะได้ปกเพจ Facebook ของปี 2021 โดยการใช้แอป ibispaint อย่างง่ายนะคะ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ